เคยเจออาการนี้ไหมครับ กดแล้วไม่ติดนะครับ กดลงเหมือนจะติด เหมือนจะหมุนก็ไม่หมุนนะครับ เราจะแกะตรงพื้นออกมาครับ ถอดออกมาให้หมดครับ แล้วก็มาถอดตรงสวิตช์ออกมาครับ เราจะมาดูตรงนี้ครับ ตรงหน้าสัมผัสตรงนี้ครับ 2ตัวนี้นะครับ มันต้องแตะกันนะครับ สังเกตครับ มันไม่แตะกันนะครับ ถ้า2ตัวนี้ไม่แตะกันก็คือไฟจะไม่เข้านะครับ ทำให้พัดลมมันไม่หมุนนะครับ อาจจะมีคราบสกปรกก็ทำความสะอาดออกนะครับ ใช้คีมดัดหน้าสัมผัสตัวนี้ครับ ให้มันงอลงมานิดนึงนะครับ นี่ครับ เวลากดมันจะได้ชิดกันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ นี่มันต้องชิดกันอย่างนี้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ มาเปิดดูครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ กดก็หมุนเลยนะครับ ไม่มีติดขัด คลิปนี้ก็ทำเพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมด้วยตัวเองนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ